อืม
กลิ่นหอมครับวันนี้แม่จะทำอะไร
อ๋อทอดทอดปลาอินทรีก่อน
โอ้ยหอมคลุ้งเลย อันนี้เป็นปลาอินทรี
เนื้อบางเปลือกบางบาง
ปลาอินทรีหอมโอ้โห อืมคลุ้งเลยครับปลาอินทรี แม่ทอดเสร็จแล้วแม่ก็จะมาผัดคะน้าปลาเค็มใช่ไหมครับ
โอเคนะปลาเค็มครับ
ว้าว ทานกับข้าวสวยร้อนๆเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูปลาอินทรีก่อนนะครับอันเนี้ยปลาอินทรี อ๋อจะมืดๆหน่อย
นี่ใส่ไข่
ปลาอินทรีเค็มในน้ำมันพืชนะครับ อ่าผึ้งทองปลาอินทรีหอมจืดนะครับ อันนี้เก็บอ่าแม่เปิดไฟแล้ว นะครับ เก็บไว้ได้นานใช้ปรุงอาหารบริโภคได้นะครับ ปราศจากยาฆ่าแมลงและสารเจือปนนะครับมันจะดองมาอย่างนี้นะครับเนี่ย ดองมา ก็บอกว่าดองมาในกับน้ำมันพืช อันนี้มันจะมีรสชาติเค็มใช่ไหมแม่
เค็มเค็ม
อ๋อดองเค็ม นะครับนี่นี่นี่ ให้แม่เก็บไว้ก่อน แม่ก็จะมาทอดนะครับ
ทอดบาง
ทอด พอทอดเสร็จเราก็ต้องเอามายียีอย่างนี้ใช่ไหมแม่ยียีแล้วก็เอามาผัด
ๆค่ะ
กับคะน้า
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้แม่ทอด ปลาอินทรีเนี่ยให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดคะน้า
ไฟเบา
ปลาเค็มกัน ทำไมครับอ่าทำไมมันเละ
ๆนะ ไม่พอพอหยิบมาจากขวดมันก็เปื่อยแล้วไงเข้าใจเขาน่าจะดองนาน
<laughs> อ๋อ
แล้วก็ทำชิ้นบางๆไง
อ๋อชิ้นมันบางใช่ไหมครับแล้ว
ชิ้นบาง
แล้วอาจจะแบบว่ากลัวไหม้ก็เลยแบบว่า
อืม นี่ไงพอตักมันถึงเป็นแบบนี้ไง
<laughs>
แปลว่ามันไม่เป็นชิ้น
กลัวไหม้ใช่ไหมครับก็เลยแบบว่าเอ้ยเอาขึ้นมาก่อน
มันสุกแล้วแหละสุกแล้วเปิดไฟเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราผัดมันก็สุก
อะไรเงี้ย ครับ ก็ <laughs> พอดีสับเนี่ยโอเคได้อารมณ์
สุกแล้วแหละสุกแล้ว แต่ว่าอย่าใส่ให้หมดกลัวไม่รู้มันเค็มไม่เค็ม
อ่า โอเคอันนี้
เดี๋ยวค่อยเรียกทำผักก่อน
แม่สับมันก็เละนะครับได้
ทำผัก
อันนี้แม่ก็จะล้างผักอ๋อมีใส่กระเทียมนะครับแม่ แล้วก็เดี๋ยวล้างคะน้านะครับเดี๋ยวหั่นอะไรเสร็จเดี๋ยวถ้าผัดเดี๋ยวแม่เรียกมา
ใช่ อืม
แม่ก็จะเอาน้ำมันที่ทอดปลาเมื่อกี้นะครับหน่อยนึง
เพราะว่ามันเละ
แล้วก็ใส่กระเทียมไปเรียบร้อยใช่ไหมแม่
ใส่กระเทียมแล้ว
อ่าครับพอ
กลัวมันไหม้
แม่ก็จะค่อยๆเติม
ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วอะไรละ
เพราะว่ามันได้ความเค็มของปลาเลยใช่ไหมแม่
ใช่แล้ว
โอเค
ใช่
อันนี้แม่ใส่ปลาลงไปแล้วใช่ไหมครับ
ใส่ปลาแล้ว
อ๋อเพราะว่าปลาเราจะชิ้นจะละเอียดหน่อยนะครับ <laughs>
ตอนนี้เอา
ครับ
ต้นมันก่อนผัด ต้นมัน
ก็เอาต้นคะน้าผัดไปก่อนนะครับ มันจะได้สุกง่าย เอ้ยมันจะได้สุกก่อนใช่ไหมแม่เพราะว่าเพราะว่าต้นมันแข็งอ๋อ
ได้สุกก่อนเพราะว่ามันแข็ง
เอาส่วนที่เป็นลำต้นนะครับที่แข็งๆหน่อยเนี่ยลงไปผัดก่อน นะครับ เพราะอันนี้มันจะสุกยากนิดนึง
อันนี้น้ำหน่อยได้ไหม
โอ้โห อันนี้หอมปลาเค็มขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย อืมหิวข้าวเลย
มีสักหน่อย
แม่เติมน้ำต้มสุกสักหน่อยนะครับ
น้ำมัน
ก็ความเค็มได้แล้ว เราก็
น้ำตาลนิดนึง
เพิ่มความหวานนะครับ เพิ่มความหวานโดยน้ำตาลน้ำตาลปิ๊บ
แต่นี้ไปก่อนนะมันได้นิดนึง อืม เป็นแดงนิดนึง
แม่ก็จะชิมดูนะครับ
เนี่ย ให้มันเละอีกนิดนึง อืม
เป็นไงครับแม่
เห็นแล้วเห็นเราใส่เครื่องไปพอดีเลย
ครับผม กลมกล่อมแล้วนะครับแม่บอกว่ามันได้ความเค็มของปลานะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปกลมกล่อม
จ้ะ
พอดีเลยนะครับ อันนี้ก็สุกพอประมาณใช่ไหมครับ มันจะได้มีความกรอบกรึบๆนิดนึงนะครับ
เราใส่เลย
ถ้านิ่มเกินไปมันก็จะ ได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง นี่แม่ก็จะใส่ใบ คะน้าลงไปนะครับ นี่คือคะน้าปลาเค็ม เป็นปลาอินทรีนะครับ ก็เดี๋ยวผัดให้ยุบนะครับ ให้ คะน้านี้ยุบลงไป
มันเลยไม่ได้เอาเอาพริกมาใส่ด้วย
แต่ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดใครชอบพริกแม่ก็แนะนำว่าให้ตำพริก
อ่า
ตำแล้วก็สับๆเอามาใส่ได้นะครับ นี่นะครับ คะน้าปลาเค็มพร้อมรับประทาน โอ้นี่นี่ นะครับ ก็จะมีชิ้นปลาเค็มอยู่
มันจะช้อน
หอมปลาเค็ม
ช้อนอีกหน่อย
เพื่อความชัวร์ครับ เดี๋ยวแม่ชิม
อืม ได้ละอร่อย
เดี๋ยวแม่ก็ แม่บอกโอเคแล้วอร่อยแล้ว
เดี๋ยวมันเหนียวนะอันนี้นะ
ระวังโดนกระทะนะแม่ นี่นะครับ โอ้นี่เลย คะน้าปลาเค็ม ปลาเค็มทำจากปลาอินทรี
อืม
น่าทานมากเลยครับแม่
ทอดทอด ปลาเค็มเละตุ้มเป๊ะ
นี่นะครับโอ้ <laughs>
ปลาเค็มที่รส